สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ถ้าขุนห้าวก็กลับไปเกิดใหม่ซะ
วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมาเจอกับช่างยันอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็จับคู่มาเจอกับคุณหน่องเองนะครับ คุณหน่องนะฮะเจอกับช่างยัน วันนี้ช่างยันก็มากับสไตล์เดิมนะฮะเป็นสีแดงนะครับ ก็มายงขวานะครับ จังหวะนี้ที่ขึ้นนะฮะเบี้ยด้านซ้ายมือนะครับ ก็เป็นการป้องกันนะฮะเบี้ยก้ามปูนะฮะเบี้ยก้ามปูมันก็ต้องแก้ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะโอ้โห แบบนี้โดนแทงสูงเข้ามาอีกแล้วนะครับเอาแทงสูงก็ยกม้าไปแก้สูงนะยกม้าเข้าไป แล้วก็ดันโคนเข้าไปนะก็มีวิธีแก้หลายแต้มนะครับแต้มนี้ก็นะขายเม็ดนะโอ้โหกูต่อสู้กินซะแล้วนะเอากินก็กินนะแล้วก็กินตัดเข้าไปบ้างนะถามว่าเขาจะเอาอะไรกิน เขาเอาเบี้ยกินแล้วก็กลับม้ามาก่อนแล้วก็เอาโคนไปยืนแท่นนะโคนไปยืนแท่นเอาขุนไปหลบนะครับนะแต้มนี้คู่ต่อสู้ก็เอาเรือมากดนะฮะกดตำแหน่งที่เจ้าขุนวังในนี่แต้มนี้นะฮะแต้มนี้เป็นแต้มที่เจอบ่อยนะครับ ก็คือเขาจะพยายามทำลายหน้าเบี้ยตรงกลางนะครับ เพื่อไม่ให้ขุนเราไปอยู่วังในนะครับ เห็นไหมฮะจากม้ายงขวากลายเป็นม้ามังกรไปแล้วนะฮะเพราะว่าเขาจะปูเบี้ยแล้วก็กินตัดออกมาเพื่อเอาเม็ดขึ้นมาใช้งานนะครับ จังหวะนี้ผมก็ต้องนะเอาเรือมากดนะมาลองไว้ตรงก่อนนะครับ ตรงกลางเพราะว่านะตรงกลางเราอาจจะขาดนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็พยายามเอาโคนขึ้นไปนะยืนแท่นเขาไว้นะคู่ต่อสู้หลบเรือมาแล้วก็เอาโคนขึ้นไปยืนแท่น จังหวะนี้เขาก็เอาม้ามาจับโคนเอาม้ามาจับโคนเอาม้ามาจับโคนแล้วก็ขึ้นขุนเข้าไปก่อนนะให้เรือถึงกันก่อนนะครับวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะคือมันก็ได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างนะครับว่ามีเม็ดสู้กับเบี้ยตรงกลางนะครับ แต่ว่าเบี้ยตรงกลางมันก็เป็นแค่เบี้ยสวยงามนะครับ ก็ยืนเท่นะฮะ คู่ต่อสู้เขากะคิดว่าน่าจะกินเบี้ยตรงกลางนะครับเอาเบี้ยกินเอาม้ากิน เราเอาเบี้ยกินนะแล้วเขาก็เอาม้ากินโคนนะจังหวะนี้จะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ ที่เคยเจอก็จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่นี้คู่ตรงสู้เอายังไม่โจมตีนะ ขยับขุนมาจับม้า นะซึ่งตัวที่อยู่ด้านหลังก็ จะขาดนะครับ แต้มนี้ ช่างยัน ก็ จะบุกอย่างไรจะขยายหมากแบบไหนนะ ถ้าเรายกม้าไปต่อม้านี่ก็เอาม้าฟันโคนเบี้ยฟันหลอนะ เบี้ย เอาม้าฟันโคนแล้วก็เบี้ยฟันหลอไม่ดีนะ จังหวะนี้ก็กินตัดระเบิดเข้าไปเลยเอาแลกกันให้นัวไปกินจังหวะนี้นะกินตัดเข้าไป เราเอาเบี้ยโจมตีตัวใหญ่นะโจมตีเม็ดกับโจมตีม้านะครับ คู่ต่อสู้ว่ายังไงนะครับว่ายังไงนะ จังหวะนี้เราขอชิงนะชิงจังหวะก่อนขอกินก่อน คู่ต่อสู้นะมีตัวเลือกก็คือมีเม็ดมีโคนเอาเบี้ยกินส่วนเข้ามาโอ้โหคู่ต่อสู้ต้องการไขว้นะครับต้องการไขว้นะฮะกินมากินกลับไม่โกงนะเอากินมากินกลับไม่โกง ถ้าเรากินมาเขากินลุก เขากินม้าเรากินลุก เอา เบี้ยกินม้าต่อม้า กินต่อม้าเขากินม้าเอาม้ากินคืนเขากินเอาเม็ดกินเบี้ยโอ้โหให้นัวแน่นอนนะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวนะ คู่ต่อสู้ กะระเบิดนะกะระเบิดความมันเลยนะครับ แต้มนี้เอาโคนกินได้ไหม เอาม้าไปต่อม้า เอาม้ากินได้ไหมเอาม้ากิน เอาม้ากินเราเบี้ยกิน เอาม้ากินเขาเอาม้ากิน โอ้ หลายซับหลายซ้อนหลายแต้ม แต้มนี้เอาอะไรดีอะ แม่ ถ้าเอาเบี้ยกิน เขามากินโคนขาด แต่นี้เอาม้ากินนะฮะกินเบี้ยกกเข้าไปเลยนะฮะ คู่ต่อสู้โอ้มาด้านขวาแล้วขาดด้วยนี่นะ โอ้ไม่ขาดไม่ขาดถ้าม้ากินแล้วก็โคนกินยัดเข้าไปเขาม้ากินเบี้ยโอ้โห เอามาแล้วแบบนี้เองนะฮะ เขากินส่วนเข้ามาจังหวะนี้ กินม้าแบบนี้ ถ้าเรากินม้าเขาเอาม้ากิน เรากินลุกก่อนลุกก่อน <laughs> ขอลุกก่อนนะเอาลุกก่อนเอาเรือมากินเหรอเอาเรือมากินอ๋อเขาจังหวะลุกขั้นกันเอา ยังไงก็กินก่อนนะกินก่อนได้เปรียบเอากินก่อนดีกว่านะเอาเบี้ยกินกวบเข้าไปนะ เขาก็กินลุกเอากินลุกกินลุกแล้วก็ หลบมา ถ้าหลบด้านบนเอาเรือตีลุกอีก เอาหลบมาเอา หลบมากินเอากินลุกเอากินลุกเราก็เอาเรือกินกบเข้าไป เอา2 4 6 2 4 6 8 9 2 4 6 8 9เอา9เหมือนกันนะโขนกับม้ากับเบี้ยหงาย เอาก็ยังพอเล่นกันได้นะ จังหวะนี้ดูแล้วเอาโคนยัดเข้าไป นะ ไปจำตำแหน่งเตรียมไปรับเม็ดกลับมาบ้านด้วยนะฮะ แต้มนี้โอ้เม็ดนี่เบี้ยหงายเบี้ยหงายเบี้ยหงายก็จะกลับบ้านลำบากหน่อยนะฮะ กลับบ้านลำบากหน่อยคู่ต่อสู้ เอายังไงนะฮะ คู่ต่อสู้ ทำยังไงครับคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ เดินอะไรดีครับ โอ้โห ก็เทรดหมากดูแล้วก็ยังพอๆกันนะม้าสู้กับโคนนะแต่ว่าสู้กับโคนเม็ดนะ จังหวะนี้เขาต่อเลยนะต่อ โคนเข้ามา ต่อโคนเข้ามา เอาโคนกินกวบเข้าไปเลยพองเข้าไปหนึ่งพองก่อน เอาพองเข้าไปหนึ่งพองคู่ต่อสู้ดันเข้ามาอย่างนี้เอา เบี้ยเราโอ้เขาเรือมากดตรงกลางนี่ กดตรงกลางนี่ม้า กับเบี้ยมีปัญหานะของเรานะ เอาลุกไปก่อนหนึ่งทีนะลุกไปก่อนหนึ่งทีนะให้เขาเสียจังหวะไปก่อน โอ้ถ้าเขาเรือมากดนะมากดเบี้ยกดมานี่เราเสียตัวหนึ่งนะ ลุกไปก่อนจังหวะนี้ เขาเสียจังหวะก็ เจ้าเรือออกไปกดไม่ได้อะไรเอาเรือมา ลุกขุนเขาก็กินดิ กินเขากิน ไม่ได้นะ เอาเรือออกไม่ได้เอาเรือ ตีลุกก็ไม่ได้ เบี้ยจะหายนะเบี้ยจะหาย เอาเบี้ยแลกกับ เบี้ยหงายแลกเบี้ยคว่ำดีกว่านะ เอาแลกมาแบบนี้ดีกว่านะ อย่างน้อยก็ได้คืนหนึ่งตัวนะ แลกกันไป คู่ต่อสู้กินหรือเปล่ากินเราก็กินลุกนะครับนะ กินเราก็กินลุก หรือยังไงนะคุณหน่อง ก็กินเข้ามาแบบนี้กินผ่องเข้าไปหนึ่งพอง ผ่องเข้าไปเอา เข้ามาจังหวะนี้ เอาม้ากลับมาเขายังเข้าไม่ได้นะเอาม้ากลับมาก่อนเอาม้ากลับมาก่อน นะ คู่ต่อสู้กลับไปนะขยับหลบตาขุนนะแหมจะเอาขุนมาลงบ่อไหมเนี่ยนะ ไม่ก็เรียกมาลงบ่อนะไม่ให้มาแหมเจ้าขุนมาลงบ่อ ไม่ให้มานะขุนไปรับไปก่อน ขุนเราก็รับได้นะ โอ้ดีนะครับของมีเม็ดกับโคนนี่ มันยังแยกกันไม่ออกนะแต้มนี้เอาเรือมากดกินเบี้ย กดกินเบี้ยก็ไม่เอานะดันเสริมเข้าไป ไม่ให้มานะครับไม่ให้มาไม่ได้นะ คู่ต่อสู้เอาเบี้ยดันก็ไม่ได้นะเบี้ยดันก็กินนะ เอาหลบไป เอาขุนหลบไปจังหวะนี้ เราก็เอาเรือนะมาจับกินเบี้ยดีกว่านะ มาจับกินเบี้ยด้านซ้ายมือ อ่ะ เอาเรือมาจับกินเบี้ยด้านซ้ายมือ โคนเม็ดเขายังไม่ได้ใช้นะยังใช้ไม่ได้นะ เอาเขาเอาเรือมาผูกเอาเรือมาผูก เอาเรือมาผูกก็ เอา อะไรเอาม้า ตีลูกไหมม้าตีลูก ม้าตีลูกเข้าไป เพราะว่าเรือเขาจากไม่ได้นะจากก็กินเบี้ยนะ เอาม้าตีลูก เอาม้าตีลูก แหมจะเอาขุนจะเอาเบี้ยขึ้นไประเบิด ไม่ดีนะ ไม่ให้เขามานะม้าตีลูกไปก่อน นะม้าตีลูกเข้าไปก่อน คู่ต่อสู้เอายังไงนะฮะ ขยับลงไป นะขยับลงไป ขยับลงไป โอ้ไม่ขยับนะบุกเข้ามาเลยนะเอาบุกเข้ามาแบบนี้ อ๋อบุกเข้ามาแบบนี้ เอา เรือตีลุกเข้าไป เอาเข้ามาอีก ออกไม่ได้นะออกไม่ได้แล้วเอาเข้ามาอีกเข้ามาอีกก็เอา ม้าผูกเบี้ยเข้าไว้เอาม้าผูกเบี้ยเข้าไว้นะ ดีนะม้าเรายืนนี่เม็ดก็แทงมาไม่ได้นะ ผูกเข้าไว้ ผูกเอาไว้นะ ก็ เอ้า เขาพยายามจะเอาเบี้ยขึ้นมาหงาย เบี้ยขึ้นมาหงายก็เอาเรือผ่องเข้าไปหนึ่งพองโอ้โห เข้าไปเข้าไป เข้าไปโน่น โน่นขึ้นไปโน่นหน้าเม็ดตัวเองหน้าเบี้ยตัวเองนั่นไป เอ้าไม่ไปไม่กลับอีกเอ้า ไม่กลับ ไม่กลับอย่างนี้นะไม่กลับอย่างนี้ก็ผ่องเข้าไปอีกเอ้า ผ่องให้เขากินเฉย เอา มันคือเรื่องของเรื่องมันเกะกะ มันเกะกะผ่องเข้าไปอีกหนึ่งผ่องมันเกะกะนะ มันเกะกะ มันเกะกะนะครับ FC นะเพราะว่าเราผ่องเนี่ยต้องการให้เขากินนะ เพราะผมจะเอาขุนเข้าไปนะคู่ต่อสู้ไม่เข้าไปอีกนะอ้าวไม่เข้าแต้มนี้เอากินของชำร่วยไหม เอาผ่องไว้ก่อน เอาผ่องกินของชำร่วยไว้ก่อน <laughs> นะ เอาเรือ ลุกเข้าไป เอาเรือ เอาเรือ แหม เรือไม่ไปสักทีนะ คิดนานลุกแต้มนี้ได้ไหมลุกแต้มนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะเดี๋ยวเรือเขามาตีลุกเราก็ หมดลุกอีก หมดเสียจังหวะ แต้มนี้ เอาไงดี ตีลุก เขาติด ตีลุกเขาติด ตีลุกเขาติดขุนไปไม่ได้เขากินเบี้ยเอาตีลุกไปก่อน ไม่รู้จะทำไงนะตีลุกไปก่อน เพราะว่าถ้าก็ติดแล้วก็กินเบี้ยเขาเข้าไปนะแล้วก็เอาขุนตามเข้าไปเอาม้าเปิดไปนะเอาม้าเปิดไปบังตาเรือเอา เข้ามาแบบนี้ก็จบเกมสิครับนะครับเอาม้าไต่ลุกเข้าไป แล้วก็เอาเรือไต่ลุกเข้าไป จนสวยงามโอ้โห เดินเข้ามานะขุนห้าวก็เป็นแบบนี้นะครับนะ ถ้าขุนห้าวก็กลับไปเกิดใหม่ซะ วันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย